สุภภาคล่อมนภาภาคอรุณศรี แสงสุรีลงสายศาสตร์พยมเยี่ยงพื้น ว่าโยยูสาขายุละเยด ยวดยวดยัวย่ามตองกิ่งขะแนง เนียดเนียดน้อมน้อยนาสาขา สักคุณาแนมพอขัวแล่สาย แซวเสียงเอินตื่นกันจอกแจก จิบจากแจวบินแซวส่วนบน ส่วนสวดห้องพองโมสัตสา ท่าละกาเด็กปล่อยกล้วยเล่มแล้ว เลื่องเลื่องลวนนภาเบยเบิกซอง ละครั้งดังเงงองเน้นหน่อยต่อยตี ประสมสีกาตั้งเตรียมตัวตักบาตร บาปบุญหูเพี้ยนสร้างแต่งท่าน ทุกที่ท่านผู้ถือศาสนาพุทธ บำเพ็ญบุญภาคเพี้ยนเลี้ยนมือ มุ่งคุณแท้เที่ยข้ามันแกน ก้มกราบน้อมถือไหวอยู่เสมอ สุขสวัสดิ์น้อมม้วนปราดเมธี ฉันสิเผยพ้องธรรมเทศนาเป็นเรียง คำสอนแหล่แสดงก่อนก่อยวาด บุพภาคเว้าเสื่องสอนตอนผญา ย่อยกเอื่อนอทันภาคดีกา เป็นคำสอนวิภาคพันลนาอ้าง ปุริโสด้วยอิทธิสติเพศ ซุ้มผู้เฒ่ายิ่งพร้อมพรำชาย ทุกที่ทานพุทธทาสเมธี ให้เจ้ามามองดูโลกธรรมทรงตั้ง ปัจจุบันน้อมคะนึงน้ำคิดทัว ทวนทบไว้ถึงเท่าอดีตการ ตั้งแต่ครั้งเข้าเมื่อเป็นเด็ก จนแข็งแรงใหญ่มาป่านนี้ ไผปุ่นเลี้ยงเหลืองหลอนสอนสั่ง คิดที่ทวนควรแล้วไปยัง พ่อแม่พร้อมอุปถากแพทย์เพียง บุตรธิดาควรคิดตอบคุณหนุนเกลือ กตัญญูตั้งเพี้ยนแท่นอุปถาก ทดแทนไว้คุณท่านตอบสนอง ชินราชเจ้าองค์เอกสัพพัญญู พระก็เคยปุ่นปองตอบพระคุณสองท่าน มีในเรื่องนิทานธรรมทศชาติ ควรข้าเว้าอิงอ่างอ่านเสนอ ข้าจะได้กล่าวตานสาธกนิทานธรรม อติเตกาเลแต่ปางหลังคุณ โพธิสัตว์เจ้ากองเฮาเสวยศาสตร์เกิดเป็นมานพน้อยสวยสง่าขางาม สุวรรณสามสื่อเท้าพอกับแม่บ่เห็นหน ตาบอดทั้งสองคนหน้ารู้ตนบ่เห็นฟ้า บวชเป็นฤาษีเฒ่าเนาวนาในป่า คนศาลาห่างเว้นเว้นเศร้าบ่เกี่ยวกาม เขาและน้ำอาศัยลูกสุวรรณสาม หาผลาผลสู่กินต่างเขา ส่วนว่าบาข้านข่าวสุวรรณสามกะทุนเถิด หาผลาหมากไม้มาเลี้ยงสู่วัน ด้วยว่าใจเท่านั้นแสนประเสริฐกูหนา มีเมตตาต่อคณะแนวเนื้อ มาหิงสาเสือห่วงฟันสัตว์ป่าหน้าหน้าสัตว์แม่ผูกมะ หน้าหน้าสัตว์แม่ผูหน้าหน้าสัตว์มูเนื้อได้เป็นเพื่อนบ่าวสาม แม่นว่าสิไปตักน้ำอันว่าม่วนมูสัตว์สา ก็หากไปน้ำบาดังบริวารล้อมเป็นเพราะบารมีเท่าทำเพียรกายยิง เมตตาจริงก็ไว้ก็เลยได้รับผล เมื่อหนึ่งแก้วแก่นต้นหลังจากพวกกาลาแม่ใหญ่เอ้ย มาถวายมารดารำมุนีรัตสีพอ น้ำบ่พอสิหาไว้ถือกะอ้อมสิลงทา แวดล้อมด้วยสัตว์ป่ามุ่งหน้าลงทาน้ำเจียมใจตะฟังน้อง บ่คิดว่าสิมีอาเพศตองมัจจุราชบ่เห็นโต โอว่าสงสารเด้บ่าวบาบ่เห็นหู ม่านศัตรูกำลังจองอยู่ริมน้องจอบซอง เมื่อนั้นกบินยักษ์ผู้จองหองออกแสวงหมู่เนื้อได้มาพอบ่าวสาม ผู้กำลังสีตักน้ำอยู่ริมฝั่งหนองใส แปลกกะใจพิลึกนึกสงวนพิกุลเท ชายนี่แม่งามพองอยู่กลางของเนื้อป่า หน้าหน้าสัตว์แวดล้อมหัวใสประหลาดเหลือ บุรุษนี่เป็นสัตว์เสือม้วนมนุษย์หรือเทวา หรือคุทธาวาสุริจังแปลกคนภายใต้ คันสิไขข้ามตาลขานจ่าเอื้อนเอียกกะย่านลบดีกลีหนีเข้าป่าไผ่ เหตุจังเดจังสิได้หูซื่อน้ำไข กูสิล้อมสอนไสเหตุถูกบาส่วนลม จังสิไปถามเบานักเบากะตามสร้าง เป็นหยังสัตว์ต่างๆจังก็ติดต่อสนตามกลมากมี คิดแต่เพียงสำนีก็เลลันสอนไส้แม่ใหญ่เอ้ย ตรงหัวใจสุวรรณสามถูกอุราตึงไว้ โลหิตไหลแดงลาสุวรรณบาลมเท้า ทรมานปวดเล่าปานสีมวยขีกสลาย สลดใจบ่คิดลายบ่หมายก่อกรรมเวร เพียงลูกคำกำสอนนั่งสลอนนอนเนิง ทรมานล้นตนโตยังบ่อยู่ พิษแพ้สานใจสะท้านอ่อนพระกาย แล้วจึงคุ้มสติตั้งแข็งใจต้านปาก ให้หลอบยิ่งผู้ขาประสงค์แท้เรื่องใด ผู้ขาอยู่ป่าไม่บ่เคยก่อความผิดอันใดนะ บ่เป็นพิษเป็นภัยต่อปวงประชาทาน น่าสงสารความเบาสุวรรณบาเอื้อนเอ่ย โอดโอดตานทางริมลำหา อันขาสร้างก็ยังว่าสิเอางา ขามั่งสังปูปลาก็เพื่อกินย่างเนื้อ ท่านสิมาปองขาสุวรรณบาบ่เห็นเหตุยาสิลบซ่อนนาให้มาเว้าต่อกันแน่นา เข้าข้างนั้นจอมราชกบินยักษ์ฟังพระที่จอมขวัญกล่าวพันละนาอ่าง โอ้โหเนาะพุทโธนอนี่น้ำตาข้อจิตสังเวชบุรุษเพศหนุ่มน้อยคนนี้ถ้านับถือ ถูกสอนเฮาจนเมื่อตื้อ ถูกสอนเฮาจนเมื่อตื้อกิ่งเกียกซุ่มเศร้า นั่งอยากเห็นตัวเฮาบ่โอดโอยขอร้องเจรจาคำล้วนคำงามสนอหูเด้เนาะสมบ่โกรธบ่แข่งจ๋าเว้ากะมวนหู จึงปรากฏโตให้ทราบหูออกจากที่กำบัง เดินมายังริมหนองกาวจาและเจตาน ดูว่ากุมารน้อยผู้แห้มพ้อยอยู่กลางป่าเฮานี่เป็นเจ้าฟ้าผู้ครองแคว้นถิ่นสถาน อาณาจักรเขตด้านกำไฟพระราณสี สื่อเฮามีกบินยักษ์ผู้โลกลือถือยอง เมื่อนี้มาในห้องหิมพานต์ประพาสป่าเพื่อประสงค์เที่ยวลายิ่งเหนือเถื่อนไพ เธอเป็นลูกเทพไทยหรือว่าเป็นลูกคน นักมาก่อนหยังบอกให้เฮาพ่อหู เจ้านี่มาตักน้ำไปหยังให้บนบอกอันว่าพ่อแม่เจ้ามีบ่อยู่ใส ข้าวขังนั้น พระบาทไทยน้ำนอโพธิสัตว์ พระก็ผ้าขี้ขานต่อกบินจาแจ้ง ข้านี่มีน้ำเอิญสุวรรณสามมนุษยชาติพ่อแม่เฒ่าของท่านก็อยู่ยัง ท่านนั่นบวชสืบสร้างเป็นเพศฤาษีเฮาเป็นคนอุปถัมภ์ทำแท้เพี้ยนเลี้ยงเพราะว่าสองเขือทานเสียตาทั้งคู่ มัวมืดป่าบ่เห็นห้องห้องหน แม่นสิมุดหมดเมียนข้ากะบ่เสียดายหน้าหรือตนหลายสองเขือสิเท่าตายไปด้วย คงบ่มีไผช่วยจุนเจียอุปถากไผสิหาหมากไม้มาเลี้ยงสู่กิน เมื่อข้าตายกะซ้ำสิ้นกูตุยางจางหาย คงอดตายความโศกขาดกระใจในดาว ข้าแต่จอมกษัตริย์เท้าน้ำกะบินผู้ลือเดชดูว่าเฮาและท่านบ่เคยร่วมก่อกรรม ท่านยิ่งข้าพระเจ้าเป็นเพราะประสงค์หยัง ท่านนั้นทำปาปังบาปมหันพูดเพิ่ม ประหารเพียงตัวข้าคนเดียวกะบ่แม้นจังว่าพ่อแม่ด้วยเสมียนถูกตุกสอน สอนดอกนี้มีผิดมากสังหารเด้นอ สามชีวิตหมดมรณะเมียน ข้าสีขี้ว่างมวยข้าวสวยดับชาติบ่สามารถต่อตั้งยืนมันต่อไป สงสารเด้เทียบไทยพ่อและแม่ทั้งสอง นี่คงปาน ป่านนี้คงค่อยคล้องบ่าวบาสิคุ้นโคง คงบ่สังหรณ์หูบุตรตาสิพ้อยภาคตายจากแล้วหรือสิหูข่าวบา จังว่าสาธุเด้ออินอยู่ฝากฟ้าทั้งเจ้าป่ามเหสัก ภูมิเทวาอารักษ์ให้เบิ่งแง่งสองทาน สินสมภารที่เพี้ยนสร้างอนันตังให้ตุ่มตอม สุวรรณสามใจตอมไก่สิขาดอยู่แล้วบ่นั่นซาส่วนสีตาย เทพเทวาทุกเขตค่ายยะแหนงนายยอดสู่เด้อ ข้านั้นมีกตัญญูภาคเพี้ยนถนอมเลี้ยง หลอนว่ายังไปนาสุวรรณบาสีบ่ปอย ว่าสิอุปถากเลี้ยงให้เลิงเลื่อยบ่ตำต้อย แต่ว่าบุญลูกน้อยหอดวางมรณา เบิดโอกาสวาสนาสิตอบแทนเพียงนี้ไขว่าจีเพียงนั้นหันใจป่าบ่อาปา วิญญาณภาคจากล่างนอนนิ่งอ่อนสลาย ตอนนั้นทุกที่ห้องท้องป่าหิมพานต์คุณยายเอ๋ย ดูสงัดว่างเว้งนิลาดเสียงสุนเศร้า สาขาไม่บ่ติ่งไว้ยุบยอก สัตว์สิ่งสอนเศร้านิ่งแนบเนา ฟ้ามืดมัวมัวมืดบางบด หน้าสะอ่อนลั่นทดเท้าท่วงน้ำเท้า ดูดังหน้าหน้าลวนส่วนกันไว้โศกกิ่งแล้วธรรมศาสตร์เศร้าน้ำเจ้าบ่าวสุวรรณกบินยักษ์โศกกันโอว่าพอสวนสาม สงสารเด้คนงามจักสีทับจังใดใด ย่างเข้ามาเทียมไก่เอามือซ่อนโจมกะงอน จักอ่อนซ้อนหรือสงสารปากกับปากบ่ได้บ่หูจักที่จะทำ